ได้ไหนดีครับ
ประชาชน
ไม่รู้เปลี่ยนกางเกงมั้ง
นี่ยิงเลยอ้วน
เส้นไหนดีครับ
ออยใหญ่ไหมครับ
เดี๋ยวดิ
ใจแอนไหม
เอาอีกแล้วเหรอ
ที่มันตั้งช็อปไวจังวะไอ้เหี้ย
มันมีบูปินกันแล้วไง
เราก็มี
อืมเราก็มีบูปินแล้ว เราหาที่ตั้งได้
แต่ว่าทำไมผมไม่เห็นมีปืนเลยวะ
ผมมี AK อ่ะ
อืม MP5 ก็มี
มีบ้องมีอะไรทุกอย่างอ่ะ
คุณมีแต่ผมไม่มีว่ะ
ไม่รู้จักเรียนพวกนี้แหละ
อ้าวเลยผมยังเรียนยังมีทอมมี่คราฟอยู่เลยไหมรอบนี้หายหมด มีได้ปืนหนึ่ง
ผมติดเซิร์ฟเปล่า เซิร์ฟบ้านไม่แต่มันคูณสองไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยกูโดนเตะละเรียบร้อย
<laughs>
ทำไมโดนอ่ะ
เรียนเขาไง
ใช่โดนเซิร์ฟเตะ
กดมาโคลั่นเนี่ยเขาเราเตะทิ้งเลย
โอ้ คูณสอง แม็กห้า
เอาไงแล้วคูณสาม
เอาคูณสองหรือคูณสาม
คูณสาม
เอาคูณสามได้ไหม
ก็เล่นคูณสามไม่ใช่เหรอคูณสามเพิ่งรี1 ชั่วโมงอ่ะ
อะไรจะย้ายเซิร์ฟเหรอ ได้นะ
อยากให้ อยากให้อะไรล่ะ ไม่เซิร์ฟที่เราเล่นอยู่เนี่ยเราเล่นคูณสามใช่ไหม
พี่ดิม อ๋อ ใช่
อืมใครเขาไปคูณสองวะ
แต่คูณสองมันไม่บอกว่าแม็กเท่าไหร่วะขอแค่สี่เฮียไม่เอา เราไปคูณสามจริงๆอะ คูณสองแม็กสี่แต่ผมไม่มีบูปินนะคูณสาม
ผมมี มั้ง พรุ่งนี้เซิร์ฟก็เอ้ยพรุ่งนี้ไม่ใช่พรุ่งนี้เนี่ยพรุ่งนี้เซิร์ฟไม่ได้รีบูปินอยู่อะ
เราสร้างไหนดีอะ
เพิ่งยังไม่เข้าเกมเลยครับมันดูกัน
อยากสร้างตรงแร่เยอะอะ
ใจแอนเนี่ย
ใจแอนแร่เยอะใช่ปะเดี๋ยวสร้างใจแอนเลยก็ได้
แต่อะไรเยอะ แต่คนก็เยอะ ใจแอนไม่ค่อยมีเด็กหรอก แต่มันจะมีพวก
แร่ป้อนเบลเลอร์เลยเฮียแต่
เอง
แล้วหนูสร้างเลยทำผิดละ เฮ้ยเร็วดิ โอ้ยเว้ย
สายชาร์จฟาสชาร์จแต่แม่งไม่ขึ้นฟาสชาร์จ มาคุมถอดใส่ไหม วะ ฟาสชาร์จจริงปะเนี่ยไอ้เหี้ย เหี้ยไม่ขึ้นฟาสชาร์จสักที เหี้ยละ โอเคขึ้นละ ไม่เขามาเล่นดึกอย่างวะ
ขอโทรศัพท์หน่อย
ไม่เอาไง
มาแป๊บนึง
ของตัวเองก็มีไม่เล่น
เออของตัวเองก็มีไม่เล่น
เร็ว
ของตัวเองก็มีไม่เล่น
หน้ามีอาย
อืม
ร้องไห้ ได้ นะ เล่นเกมแป๊บนึงนะคะ อ่า
<laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าเรียบร้อย
โอเคได้ได้ ไปด้วยเล่นไปด้วยได้ไหม ผมไปด้วยเล่นไปด้วยได้ป่ะ อ่าเดี๋ยวเปิดฟังข้าง
เขาจะไม่ได้ยินเสียงตะโกนด่าแล้ววะ
คุณจะเล่นเล่นตรงไหนกันผมอยู่ขวาล่างอ่ะ
ถ้าเขาให้ควยนี่คือไม่ได้ด่าน
แล้วแต่พี่เลยผมสร้าง เลือกได้ผมสร้างบ้านรอเนี่ยแล้วแต่พี่แล้วพี่จะเลือกไหนเปลี่ยนได้
เออ
แล้วทุกคนเลย ผมสร้างตรงเนี้ยตรง D22อ่ะ
โอ้โหมึงตายแน่ไอ้สัตว์ ไอ้โลด
แล้ว40 มีบ้านบนโลก
กูบอกแล้วมึงตายแน่ไอ้โลด
แถว40 มีบ้าน
ไม่อยากออกเกมเลย
เป็นแคนได้ป่าวะ
คุณสร้างไหนนะ
ได้สร้างแคนได้
D22
ดี ดี22ขวาล่างอ่ะเหรอเอ้ยซ้ายล่างอ่ะเหรอ
ไม่รู้แล้ว
ใช่
เฟอร์รี่
แค่เปิดมาชั่วโมงเดียว
เฟอร์รารี่
พวกมีเอเคแล้วเหรอ
ใจแอนเลยนะ
มันคูณสามไงเอาอะไรมากไอ้
โอ้ยเฮีย โอ้ my god
เฮ้ย เราก็มีบูปินอย่าไปกลัวดิ
ป้อมปืนเต็มระบบ ป้อมปืนเต็มระบบเลย บ้านตรงใจแอนน่ะบ้านตรง G21 G22 อ่ะเยี่ยมเลยเลยดักเลย
เอ้าอยู่ใจแอนกันไม่ใช่นะไปหาที่
จุดหน่อยจุดหน่อยเดี๋ยวแชร์เตียงให้มา
ผมพิมพ์อะไรเอ่ยไปละ
ก็ได้ยิน
เฮ้ยเดี๋ยวคุณโลมันรีบูปินเราหมดเลยนี่
ผมไม่รีนะ
ผมไม่มีเหี้ยอะไรที่เรียนเลยเออมี MP5 อันเดียว ผมไม่ได้เรียน AK ไว้หรอวะเซิร์ฟเนี่ย
อ๋อ ใครมีเอเคแล้วบ้าง
ผม
ผมมีครบหมดเลยนะป้อมปืนเอเคเคอะไร
หาซะป้อมปืนผมก็ไม่มีวะไอ้เหี้ยไม่ได้เรียนเลยเหรอวะ
พวกของแต่งปืนมีครบ ระเบิดไฟมี ไม่มีอย่างเดียว
ทุกคนวิ่ง
ห้อยอะไรอ่ะ
วิ่งไปดี22เจอกัน เจอกันดี22ข้างใจแอนนั่นแหละ
ปลายเท้าด้วยใช่ไหม
โอ้ ดี22ผมไกลจากผมมาก
คุณก็ฆ่าตัวตายดี
คนละ ภาคเลย มันไม่เกิดแล้ว
วางเตียงแล้ว
แกมาคูดาวดิ
ทำซีพีได้ปะ
มันไม่ได้
สักกี่คนนะรองเท้าใจร้าย
ฆ่าตัวตาย เดี๋ยวนี้ เฮียใจแอนบ้านโคตรเยอะเดือดจัดเลยอะเอาดีกูเล่นด้วย แต่ว่าสร้างตรงนี้เอา
โอ้ยเหี้ยใจแอนแม่งเอาปืนมายิงกูยาวมีผ้าอยู่
จะ
สร้าง
30
จะ
สร้างตรงนี้เอาที่ไหนฟาร์มไม่
จะ คือจะ
โดนมันอยากเล่นในนี้
เปิดเลย
นู่นอยากเล่นอใหญ่
เรา เราจะไปออยยังไงถ้า เราไม่มีที่ฟาร์มของ
อ๋อ
น่าต้องซุปเปอร์มาร์เก็ต
พี่สร้างเลยก็ได้เอาบ้านนี้เป็นบ้านแคมป์ก็ได้พี่สร้างกันเลยถ้าอยากเล่นกัน
ที่คนเยอะว่ะคนเยอะ โอ้เชี่ยโคตรโคตรเยอะเลยเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทีพีได้เหรอ
แต่ไม่
ยิงได้มั้ง แล้วก็ลงตรง
อาร์ตี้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 
แอดมาเลย
เข้ายังไงอ่ะเขาตียังไง
กดบวกเลยน่าจะได้มั้ง
เหยียบบ้าน อ้อ อยู่ไหนกันอะ
อยู่บ้าน เฮ้ยลงมาทำทางขึ้นให้ก่อนที่ข้างบนอะ
นี่ใครนี่
โอ้ยแมวกัดหูฟังที่รัก
เอ้ยตีมันดิมันกอดเดี๋ยวเข้า
สร้างทางขึ้นให้น้อย
จะ จะจะ
มานี่มานี่พี่
ผมมีวิธีทำให้แมวเลิกดื้อว่ะคุณยามี
ต้มแมวกิน
ยังไง
ของผมจับมันไปอยู่นอกบ้านมาหลายวันแล้วหลังๆเริ่มร้องแล้วไม่ให้ข้าวไม่ให้อะไรเลยปล่อยแม่งงั้น
ไม่ได้ครับผมอ่ะมันมีตัวอื่นกัด
นั่นแหละผมปล่อยโดนกัดเลยโดนซุนเลยอะ น่า
เออ
เปิดทางขึ้นเลย
รักขึ้นเยอะเลยอะทุกวันนี้แบบโอ๊ยคอเคลียร์แบบน่ารักจริงทุกวันนี้
ออกมา
โห เหี้ย
โอ้โฮ
อุตส่าห์เกิดใกล้แต่กูเจอ
โอ้โฮ
MP5
โอ้ไอ้เหี้ยเกิดใกล้แล้วแต่กู MP5 ยิงตัวกูเพิ่งยิงตัวเปล่าปัญญาอ่อน
ตัวเดียวกับกูเลยนี่หว่าแต่กูหลบทันเฮ้ย ไอตัวริมหาด บ้านเยอะจังวะ
อ่านั่นดิ
เยอะจัดอ่ะ
แต่เขาบอกว่า ไปอยู่กับเขา นะ ความเจ็บแผล มันหงิดตัวเนี้ย
ตอนไหนจะเปลี่ยน
โอ้โหข้างๆกูก็เซมิ
ไม่นะคุณโล คุณควรเอาโค้ดล็อกทีมอะมาใส่ประตูหน้าเว้ยแล้วเอาโค้ดล็อกทีมไปใส่บิว
คุณถอดดี
ออกไงอะออกบ้านไม่ได้อะ
กดตัว E ก่อนเนี่ยเผื่อเปิดได้
เปิดไม่ได้เปิดไม่ได้
เอาไงครับจะสร้างที่ไหนครับพี่ยังไม่เลือกเลยครับผมแค่สร้างรอเฉยครับ
จะเล่นแถวนี้ใช่ไหมล่ะหรือจะไปเล่นที่อื่น
ได้หมดเลย ที่อื่นที่ไหนบอกเลย ไหนเอาค้อนมาดิพี่
อยู่แจ็คเนี่ยก็ได้เหี้ยจะได้ไม่ต้องฟาร์มแร่สัตว์เอาน้ำมันขุดแล้วก็เรียกคนมายิงเอา อยากยิงคนแล้วไปขุดน้ำมัน
ก็ใช่ไงมันก็ว่าง
อยู่ไหนนะ
ด้วย
เป็นซี่อะดิ
อุ้ยผมว่ามีที่หนึ่งนะที่เราจะได้ซันเฟอร์อะ แร่เยอะๆอะ
เออ
I14 เป็นไง
โอ้ก็ดีกว่าคนอื่นอ่ะ
เอาปะแถวแถว I11ก็ได้
ดีกว่าคนอื่นนะ
ไหนวะ แล้วเราจะไปยังไงนี่
ลันไซไงวิ่งไปดิ
อ่า
เอาปะล่ะ
อ่า
ผมว่าสารแม็กเกินดีเสื่อมทรายที่ว่า
เราเข้าไปตั้งหลักในเอาโพสต์ก่อนไง
พูดเขาพูดอะไรอย่างเงี้ยเขาพูดเป็น
ใช่ดีเหมือนกันทำบ้านพึ่ง
นั่งรถไฟไปเนาะเออรถไฟผ่านพอดีอะปะ โรแอตตี้คนเล็กหน่อย ทุกคนพร้อมวิ่งนะครับ
ดีตรงที่ว่าทำ
มาเกิดเตียงให้หมดมาเกิดเตียงให้หมด
คือหงุดหงิดใส่เขานู่นนั่นนี่เจอเขามัน feel เหมือนแบบไม่รักเขามากแต่ถ้าแบบความเป็นจริงอะ
มี scav ปะเนี่ย
อื่นมากกว่าเขาอันนั้นเขาไม่ชอบ
ไม่มี มารวมกันเนี่ย เราจะไปพร้อมกัน
นะฮะ
แล้วคุณโลไปไหนวะเนี่ย
แต่แบบทำให้เขาแบบว่า
ไม่จะได้นี่ไว้ก่อนไง
อะไร
เออนั่นอย่างเงี้ย
ทำไมผมอยู่ในตี้คนเดียวเนี่ย
ออกมาออกมาเดี๋ยว
จะได้สร้าง
เพราะว่า คือ
ใช่ไหม
จะได้ตามของเข้าบ้านแล้วก็ค่อยย้ายไป
มีแต่คนอื่น
ประกอบรถย้ายมาละ
ไม่เนี่ยเรามาวิ่งไปพร้อมกันอ่ะ
ประกอบรถขนของย้าย
แค่นั้นแหละ
เราจะวิ่งไปขึ้นรถไฟอยู่ไอ G19 ไง แล้วก็ขี่ไปเอาโพสต์
มันมีข้อเสียอะไรเยอะแยะ ปรับให้มันดี
ทำไมเราต้องทับแคนว่าโอ้
คือจริงๆก็ทำไปมันก็ดีหรอก
เอออย่าเพิ่งอัพดิ
เดี๋ยวผมโดนเลท เข้ายังนี่
เข้าแล้ว อีกคนนึงใครอ่ะคุณยามี่
ผม
เขาแคนเยอะ มันจะสร้างต่อทำไมเนี่ยเราจะวิ่งไปแล้วนั่นน่ะ
ดี
มีน้ำมันเท่าไหร่
ไม่มี
เอาให้เลือดเต็มก่อนเลย
มาผ้าอยู่ในบิวมารวมไปพร้อมกันพร้อมกัน มา
น้ำมันเราพอหรือเปล่า เดี๋ยวแป๊บนึง
ค่อยไปฆ่าสัตว์กันแหละ
ขอขุดหินไปให้เต็มตัวก่อนจะได้ไปพร้อมสร้างบ้านเลย แถวนี้มันมีเยอะอยู่
เรา สร้างเดี๋ยว
คนหาของไปเตรียมตัวก่อนแล้วกัน เราว้าไปเอาโพสก็ได้นี่ใช่ปะ
อยากได้เอาไอ้นี่ดีวะเออวับเอาพุทได้
ใช่ไงครับเอาโพสต์
เราหาของแล้วเราว้าไปเอาโพสแล้วเราก็ไปสร้างเลย
ต้องไปถูถนนด้วย
ขับฮอไปสร้างที่ไหนเดีย ว่ายังไงอะไร
อันนี้มันก็ถูตลอดแต่เราคือเท้าเราใช้กับพื้นไปแล้วไง เท้าไม่ได้รู้สึกเข้าเนื้อ บนพื้น แต่ถ้ามันเข้าลึกไปแล้วมันเจ็บ อ๋อที่ ลองเอาเล็บจิกเท้าดิส้นเท้ากับเล็บจิก อุ้งมือ อุ้งมือรู้สึกเยอะกว่า ถ้าเป็นแผลไปแล้วอะที่ไปหาช้าที่ดีขึ้น เข้าหาช้า เอาเรือ กะเพราดูเบลอเจาะจริง นะ ไม่ใช่ไงหินมันเจาะข้างใน
ฮ่าฮ่า suck my dick suck my dick suck my dick ฮ่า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  suck my dick อือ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  ไอ้โง่ไอ้โง่
หินมันเจาะ ไง มันเจาะแล้วหินมันมี เชื้อแบค
เล่นเซิร์ฟไหนกันนะสรุป
วอลเบนคูณสามครับ
ฮะ
วอลเบนเน็ตคูณสาม
จบละ
ทำไมอ่ะ
จะชวนมันยิงคนไทยจบละ
พี่เล่นเซิร์ฟไหนเนี่ย
อยู่แพนด้า
โอ้แพนด้าไม่เอาอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ขี้เกียจคนน้อยเนี่ย แพนด้าดีกว่า
ชวนมันดิดต่อ
ออนิกแม็กห้า
แล้ว คนนั้น
ไม่ห้าเหรอ
ใช่ใช่
อยู่อ่ะ
มาไหม โอ้ยตกใจเลย
แล้วมีกี่คนแล้วอะ
มีสี่ครับ
เอ้ย
อ้าวจบละมีพี่นัทอีกคนหนึ่งเดี๋ยวไปถามเดี๋ยวผัดกันเล่น
เฮ้ยเปิดมันยิงใครวะ
เนาะ โอเค
เข้าไม่ได้นี่หว่าเหี้ยลืมไปรังสีเหี้ยแม่ เฮ้ย มีคนอยู่บนล้างออยโดนฮอยิงอยู่น่ะมันตายแล้วน่ะ
ธรรมดาทุกคน
เฮ้ยมีคนสองคนมันทำอะไรไม่รู้เนี่ย
แล้วเขาต้องฝึกสอนไหม ศาสตร์ไม่งั้นไม่ต้อง ฝึกสอน เฮ้ยมีคนจะไปพยายามมาสร้างบ้านบนหินวะ ยิงแม่งดิ เราสร้างแม่งบนหินแม่งเลยที่
เหมือนเดิมได้ไหมงั้นเดี๋ยวผมเล่นสองคนพี่นัท
ได
ได้เลย
้
ไม่เป็นไรแล้ว
ได้เดี๋ยวแชร์จอแล้วก็ไปช่วยบ้านกันนะเดี๋ยวไปทำละ
เฮ้ยออกมายิงฮอก่อน
โอ้โห นี่ทำได้นะ
แล้วธนูยิงหอกพี่
เออ รออะไรอยู่
ใจ
ไม่รอทำไมพี่
ไม่ใช่
คุณมีปัญหาอะไร
เฮ้ยว่ากูตายแล้ว
เอ้ยเอ้ยมันจะมาฆ่าผมพี่ช่วยหน่อยดิใครมีธนูยิงมาหน่อย
ทำไม
ได้
เดี๋ยวมี่กองปืนมัน skin เสีย
กล่องเบอร์สีม่วง
ดีฟอะไรได้ปะ
มันจะยั่วมันอยู่อะปัก
เขียนว่าอะไรนะ อันเลยเหรอ
ตาย
GUN สีชมพูชมพูหน่อยปะ ลองดูอ่ะ ดูดีกัน
คู่จะคู่จะคู่จะ ไอเอ็มพีไฟจะเล่นกูแล้ว
สวัสดีค่ะ
ลอง
ไม่ถูกก่อน
ได้
เดือนนะ
ได้ แป๊บเดียว
ให้ถามว่ากีฬาสีมีเดือนไหน
คู่จะคู่จะคู่จะ
ได้
จะต้อง
<laughs> เอาไอ้เหี้ย
ว่าเป็นครูเดินไปครูถามเลย
ไอ้สัส
ยังไม่รู้เลย
มึงอยากให้กูขนาดนั้นเลยเหรอไอ้เหี้ย
อะไรนะ
ถึงขั้นยิงฮอมาเพื่อฆ่ากูเลยนะ
เออยังไม่รู้เลยมันจะมาทำเราใช่ไหม
ขอโทษการที่เขาไปยั่วโมโห
ที่ตัวหน้าบ้านนะ ตามกูเล่นอยู่
ถามอะไร
ก็ถามเขาไงว่ากีฬาสีมีวันไหนอะ
ถามว่ากีฬาสีเขาให้ทายว่ากีฬาสีมีเดือนไหน เขาไม่ได้ถามเธอนะ ว่ากีฬาสีมีเดือนไหน
คืออ่า
นี่แล้ว ว่ากีฬาสีมีเดือนไหน
ตายแล้ว
จะเตะ
จะไปสร้างบ้านไหนกันอะ
ยังไม่รู้เลยเขาจะสร้างไหน
ว่าจะไปไอเนี่ยว่าจะไป I11 อ่ะ ไม่ก็เจ็ด
ไอ 11
ถ้ามันสร้างไม่ได้ก็จะ ถอยลงมาแถวแถว I15 เนี่ย
อะไรนะ ปาก ตีนละ
เออ แบบ อะไร นะ ว่า ไม่ธรรมดา
ไอสัตว์เห็นเลเซอร์แล้วแต่ว่าหันหนีไม่ทัน ไอสัตว์เอ้ยต้องปืน
เราย้ายไปสร้างบ้านเลย
ไปเลยไหมไปเลยไหม
ไม่งั้น
ไปไม่ไปไม่รู้
ไม่งั้นไม่
ผม ผมเอาโพสละ
เรียนเสาร์อาทิตย์
ก็ยังนอนตายอยู่เขาไปเอาบนแล้ว
ขนของจากบ้านมาด้วยนะ
บ้านนี่ คุยอะไรกันบ้าง แจ้งเลย
ดูดิ
คุณอเล็กกับคุณยัมมี่ยังไม่ทับคิดใช่ปะเออพวกคุณทับคิดมาสร้างก็ได้
ร้อนปะ
ไม่รู้ว่ะ
เน้นอก ไปพี่ปะเราไปดีกว่า
มาเริ่มสร้างเลยดีกว่า
พรุ่งนี้ไปนอนด้วย เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปนอนด้วย
เหี้ยไม่กล้าเลย ด่า
พี่เราย้ายบ้านดีกว่าพี่
มีเดินไหมพี่ เหลือที่ไหน
ก็ทานเหมือนกัน
ตังค์
ทำอะไรครับ
ไม่เอา
ไม่ผ่าน
ตังค์
ใช่ครับ
ยังไม่ถึงบ้าน
ไม่มีตังค์เลย
นอนไม่ได้